สาขาวิชาเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อธุรกิจ เป็นศาสตร์ที่เรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างพัฒนาระบบสารสนเทศ เพื่อใช้อำนวยความสะดวกในการทำงานขององค์กร ให้มีประสิทธิภาพ และระบบสามารถวัดผลการดำเนินงานของธุรกิจ โดยใช้คอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยในการวิเคราะห์ และออกแบบระบบจัดทำเว็บไซต์ขององค์กร การออกแบบกราฟิก ผู้ที่สำเร็จการศึกษาทางเทคโนโลยีดิจิทัล สามารถประกอบอาชีพได้อย่างกว้างขวาง ทั้งในภาครัฐ และเอกชน หนึ่งในแนวทางการพัฒนาประเทศไทย สี่จุดศูนย์ คือการเปลี่ยนแปลงไปสู่ตลาดแรงงานที่มีความรู้ ความเชี่ยวชาญ ทักษะ ห้า กลุ่มเทคโนโลยี และอุตสาหกรรมเป้าหมาย จะเป็นแพลตฟอร์มการสร้างนักธุรกิจสตาร์ทอัพ